Club Friday Show.
อกหักบ่อยไหมคะ
บ่อยครับคือผมไม่ได้จีบคนเยอะครับเพราะว่าคบใครก็คบนานเพราะฉะนั้นถ้าช่วงวัยรุ่นก็บ่อยก็ เรียกว่าคนเดิมซ้ำๆดีกว่าครับอกหักกับคนเดิมซ้ำๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
แปลว่าเลิกกันแล้วเขาคือเขามีคนอื่นเหรอหรือว่าเขาไม่รักเราหรือว่าเขา
เหมือนกับเขาดีกับเรา แต่เขาก็ไม่ให้สถานะแฟนแล้วก็พอเราจะไปจากเขาเขาก็จะดึงไว้อย่าไปสิ ยังอยากคุยด้วยอยู่
อืม
แล้วพอคุยไปสักพักแล้วจะอยากขยับสถานะยังไม่พร้อม
ก็คือถูกเลี้ยงไว้
ใช่ครับ
วน
สมัยก่อนเรียกโดนเก็บเมมอะครับผมก็จะโดนเก็บเมมไปเรื่อยเป็นหนึ่งใน member ของเขา
อ๋อ
คือเรื่องนี้ผมจะโง่มากครับเขาพูดอะไรก็เชื่ออะไรอย่างเงี้ยก็จะ
อืม
<laughs> เป็นอย่างนั้นครับ
แล้วเราก็พร้อมอยู่แบบนั้น
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ
ค่ะเอาได้อย่างเงี้ยรักขนาดที่แบบเป็นหนึ่งในเมมของเขาเนี่ยแล้วตอนที่มันจะเดินออกมาจะเดินออกมาได้ยังไงอะคะ
ครับ จนกว่าเขาจะมีแฟนครับเป็นตัวเป็นตนแบบเปิดตัว
สุดท้ายก็คือ
อืม
จนกว่าเขาจะยืนยันเขาทำให้เราเห็นชัดเจนว่าเขาไม่เอาเราแล้ว
ใช่ครับ
เราถึงไปจริงๆเหรอ
ใช่ครับ ถึงขนาดว่าเขามีแฟนแล้วเนี่ยเวลาเขาโทรมาปรึกษาปัญหาเขาทะเลาะกับแฟนเราก็ยังต้องเป็นคนคอยปลอบคอยเป็นที่ปรึกษาให้เขา
ทั้งที่ก็ยังรักอยู่งั้นน่ะเหรอ
ใช่ครับก็ถึงบอกว่ามันก็จะเป็นกับคนเดิมซ้ำๆอย่างเงี้ยครับ
อืม ค่ะค่ะ
แล้วอย่างในตอนนั้นนะเราเป็นคนแบบเป็นคนฟูมฟายกับความรักไหมหมายความว่าแบบผิดหวังร้องไห้
โอ้เป็นครับแล้วก็เป็นคนเสพติดอารมณ์เศร้าฟังเพลงอกหักจมอยู่กับความเศร้าจนแบบ ก่อนที่จะมาเรียนรู้ธรรมะเนี่ยไม่รู้เลยว่าสิ่งนั้นมันอันตรายกับเราในระยะยาวนะมันฝังนะอยู่เป็นปกติก็จะหาเพลงเศร้ามาฟังแล้วก็จมอยู่กับอารมณ์นั้นให้ดิ่งลงไปเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อเหรอการปล่อยอารมณ์ดิ่งเป็นสิ่งที่อันตรายต่อสุขภาพจิตเหรอฮะ
ใช่ครับเพราะถ้าทำติดจนกลายเป็นนิสัยอะครับ
อื
มันก็จะอัตโนมัติเวลาอยู่เฉยๆมันก็จะไหลไปทางนั้น
มอืมอืม อ่า
โดยอัตโนมัติ
เคยหักอกใครไหม
เคยครับแต่ว่า จะเป็นตอนเด็กๆที่แบบคบกัน7 วันแล้วก็แบบเราไม่เป็นแฟนแล้วนะอะไรเงี้ยแต่ถ้าตอนโตมาก็เคยครั้งเดียวครับ
อ๋อ
พอจะบอกเหตุผลได้ไหมอย่างเช่นว่าได้พบว่าไม่คือไม่รักแล้วหรือว่าแบบเปลี่ยนใจไปรักคนอื่น
ความรักมันไม่ได้ ท่วมท้นเยอะมากมานานแล้วแล้วก็
อืม
จนเจอคนอื่น
อืม
บวกเข้าไปอีก ก็เลยคิดว่าเฮ้ยถ้าเจอคนที่ใช่มากกว่าแล้วกับคนนั้นเราไม่ได้รู้สึกอย่างนั้นมาพักใหญ่แล้วอะเคยคุยกันก่อนแล้วด้วยแต่ว่าก็ไม่ได้เลิกกันอันนี้มันก็เป็นความเห็นแก่ตัวของผมที่ผมก็ไม่ได้เลิกเขาชัดเจนจริงๆก็มันก็เหมือนกับก้ำๆกึ่งๆกันอย่างเงี้ยจนเจอคนใหม่ แล้วผมถึงไปเลิกกับเขา
อืม
มันก็เลยแบบอันนั้นแหละครับเป็นความเห็นแก่ตัวของเราครับ
ค่ะค่ะความรักครั้งหนึ่งเป็นความรักที่ รู้จักกันในแวดวงบันเทิง
ครับ ครับ
นะคะอันนั้นก็เป็นความรักที่ยาวนานมา4 ปี
ครับ ครับ
ค่ะตอนนั้นที่เจอคือเจอกันยังไงอะคะ
ตอนนั้นอยู่แกรมมี่แล้วก็เขาเป็นครูสอนเต้นผม อยู่ที่ค่ายเพลงนี้แกรมมี่ก็เจอกันอยู่แล้วครับแล้วก็บังเอิญวันนั้นผมยืนอยู่ริมถนนกำลังจะกลับบ้านไปเล่นคอนเสิร์ตกับพี่โจมานี่แหละครับไปกินข้าวกับพี่โจมาแล้วก็เขาขับรถผ่านมาพอดีผมกำลังจะกลับบ้านไปเอารถแล้วก็กลับไปถ่ายรายการที่แกรมมี่
ค่ะ
แล้วก็ยืนหารถแท็กซี่อยู่เขาขับรถมาผ่านมาพอดีเขาก็เปิดกระจกทักเอ้าจะไปไหนอะไรเงี้ยครับก็เลยบอกคุยกันแล้วไฟเขียวที่บอกขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน
ค่ะ
เลยขึ้นไปข้างหน้าครับคุยกันก็ยาวเลยครับ
4 ปีเลย
ใช่ครับ
ค่ะ อะไรทำให้ความรักครั้งนั้นมาเดินหน้าต่อไม่ได้อะคะ
คิดไม่เหมือนกันครับในอนาคตนะครับการวางแผนอนาคตมุมมองการใช้ชีวิตว่าอะไรคือสาระของชีวิต อะไรคือสิ่งไร้สาระของชีวิตเรื่องนี้ครับที่มองไม่ตรงกัน
อืม
นั่นหมายความว่า 4 ปีที่คบกันสิ่งที่เป็นปัญหามันจะค่อยๆเปิดเผยตัวขึ้นมาเรื่อยๆ
ครับ ใช่ครับแต่ว่า ผมอาจจะใส่ใจไม่มากในเรื่องนี้
เราไม่ได้คิดว่ามันเป็นปัญหา
มันเป็น ใช่ครับใช่ครับคิดว่าปัญหาจะมีแหละแต่ว่ามันอาจจะอีกนาน
ค่ะ อืม
กว่าจะแบบคงอีกหลายปีมากๆกว่ามันจะแบบเป็นปัญหาขึ้นมา
ค่ะค่ะ
ณวันนั้นเราผ่านการบวช
ครับ ผ่านแล้วครับผ่านแล้วครับ
การตกตะกอนชีวิตมาพอสมควรบ้างยัง
พอสมควรแล้วครับใช่ครับ
ครับผม
อืมค่ะ
และเสียใจไหมคะ
โหเสียใจมากครับตอนนั้นแบบก็เป็นอีกครั้งหนึ่งในชีวิตที่แบบเรียนรู้เลยว่าเฮ้ย ที่เราฝึกมาเนี่ยมันยังไม่พอ
เวลามันมาใช้จริงเนี่ยเนาะ
เวลามันใช้จริงมันคนละเรื่องเลยมันยังไม่พอมันแบบมันต้องฝึกกว่านี้อีกมากแต่ก็ยังดีตรงที่ผมก็ยังอย่างที่บอกมี
อย่างน้อยก็มีภูมิคุ้มกันเนาะ
เส้นกั้น ใช่ครับแล้วก็ยังมีเส้นกั้นคือตอนนั้นทุกคนชวนไปเมาไม้ชวนไป ใช้ชีวิตสุดเหวี่ยงเยอะมากให้แบบ ให้มันหลุดโลกไปเลยอะไรเงี้ยจะมาจมทุกข์อยู่ทำไมกลายเป็นว่าผมยิ่งต่อต้านบอกไม่ถ้าเกิดมองว่าไอ้สิ่งที่เราฝึกฝนเรียนรู้มามันเอามาใช้ไม่ได้ เดี๋ยวพิสูจน์ว่ามันใช้ได้เพราะฉะนั้นจะไม่ไปทางนั้นที่เขาชวน
นักวิทยาศาสตร์มากเลยชอบพิสูจน์เนี่ย
ใช่ ก็สวนทางเลยครับก็ยิ่งแบบ ไม่ดื่มไม่เที่ยวเข้าไปอีก ก็จะ ใช้ชีวิตไปปฏิบัติธรรมไปศึกษาเรื่องพวกนี้ครับก็มันก็ไม่หายครับมันก็ไม่หายเร็วมันยิ่งสอนให้เราเรียนรู้ว่าอะไรยิ่งอยากให้มันหายเร็วอ่ะ เป็นแผลอยู่แบบหายดิหายหาย ใส่ยาวิเศษแค่ไหนใครเย็บแค่ไหนสุดท้ายมันต้องรอเวลาครับแบบแต่เราไม่เข้าใจแบบตอนนั้นแบบเหมือนอยากพิสูจน์ให้คนเห็นว่า ไม่ธรรมะช่วยได้แต่ธรรมะนี่แหละเยียวยาแล้วเดี๋ยวมันจะหายเร็ว ยิ่งอยากให้มันหายเร็วมันยิ่งไม่หายครับจนแบบวันหนึ่งมันเริ่มตกตะกอนว่ะมันก็ต้องใช้เวลาเนาะมันก็อยู่กับมันไปดิ
แค่เราไหว มีความรักครั้งหนึ่งเป็นความรักที่เหมือนกับช่วงนี้เขาก็จะมียุคคนคุยคุยคนคุยคุยของอุ๋ยเองที่ผ่านมาก็มีเหมือนกันที่คุยคุยแต่ไม่ได้คบ
ครับ ครับ มีครับ ครับมีครับ
ค่ะ
มันก็เป็นการเรียนรู้อย่างหนึ่งครับคือ บางทีเราก็เจอคนสวยมากๆนะครับอยู่ในวงการอะไรเงี้ยสวยมากๆเราก็โหถ้าได้คุยได้คบมันคงรู้สึกดีมากแต่พอคุยไปมันก็ทำให้เรียนรู้อีกอย่างว่า คนเรามันให้ค่าคนกันคนละแบบเนอะอย่างบางคน มองรูปลักษณ์ภายนอกด้วยความคิดด้วยอะไรด้วย แต่ว่าน้ำหนักอาจจะไม่เท่ากัน
อา
ของผมก็มารู้ตัวว่าแน่นอนรูปลักษณ์ภายนอกผมก็เหมือนผู้ชายทั่วไปก็ชอบผู้หญิงสวยหุ่นดีอะไร แต่ถ้าทัศนคติมันแบบมันไปกันไม่ได้เลยจริงๆอ่ะอะไรที่เราเห็นว่าเป็นสาระของชีวิต แล้วเขาแบบเอออันนี้มันไม่ใช่สาระของชีวิตฉันน่ะ
อืม
มันก็ turn off ได้แบบ วูบไปเลยครับสำหรับผมนะ
อืม
คือแบบมัน เออมันแต่ละคนไม่เหมือนกันผมไม่ได้เอาตัวเองไปเป็นบรรทัดฐานนะครับแต่สำหรับผมคนเดียวเท่านั้นคือผมให้ข้างในอ่ะ
ค่ะๆ
เท่าๆข้างนอกเลยครับ
อืม
คือถ้าภายในหรือทัศนคติมันไปด้วยกันยากเนี่ย ต่อให้ข้างนอกแบบโหมันเกินมาตรฐานแล้วอีกอ่ะมันก็แบบ turn off ไปได้ง่ายๆเลยครับ
ซึ่งก็ไม่มีใครผิดนะคะ
ใช่ครับมันไม่มีอะไรผิด
คือไม่มีใครผิดเลยซึ่งเขาเองก็อาจจะแค่
เพราะเขาก็ turn off กับผมเหมือนกันแหละผมว่าแบบ
ค่ะ <chuckles> คือเหมือนกับแค่มันไม่คลิกกันอะเนาะ
ใช่ครับ
ค่ะจนกระทั่งมาถึงความรักที่เป็นครอบครัว
ครับ ครับ
ค่ะภรรยาเจอกันยังไงคะ
เป็นเพื่อนของเพื่อนอีกทีครับแล้วก็เจอกัน
ค่ะ
ถ้าพูดง่ายๆเจอกันตั้งแต่ตอนคบกับคริสเนี่ยแหละครับ ครับแต่ว่าตอนนั้น
อืมค่ะ
ผมเจอเนี่ยผมไม่ได้มองหน้าเขาเลยด้วยซ้ำตอนมาคุยงานกับคริสอะไรเงี้ยผมไม่ได้มองหน้าเขาเลยด้วยซ้ำแล้วก็
อืม ค่ะ
เพราะเวลาผมมีแฟนบอกแล้วผมก็อินกับแฟนอยู่คนเดียว แล้วก็ไม่ได้ไปสนใจอะไรแล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่เคยคุยกันจนมีโอกาสได้มาเจอกันตอนนั้นเลิกกับคริสไปแล้วเจอในงานแต่งงานพี่ชายเขาครับ
ค่ะ
แล้วก็ คุยกันแค่แป๊บเดียวทักทายในงานแล้วก็ตอนสมัยนั้นใช้
อืม ค่ะ
BB ตอนแรก BB พิน แล้วก็เป็นเพื่อน
ก็ คือแรกเพราะว่ารู้จักกันเป็นเพื่อนไว้เฉยๆ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับแล้วก็ คุยกันแบบเป็นเพื่อนกันนานๆคุยกันทีแล้วก็เริ่มสนิทมากขึ้น
อืม
แล้วก็เป็นแบบเพื่อนกันครับแล้วก็ต่างสุดท้ายต่างคนต่างแยกย้ายไปมีแฟน
อืม
หลายปีเลยครับ3 ปีกว่าได้ก็ไม่คุยกันเลยไม่เคยคุยกันเลย3 ปีจนต่างคนต่างเลิกกับแฟนครับผมก็เลิกกับแฟนเขาก็เลิกกับแฟนแล้วก็ ผ่านเวลาไปก็บังเอิญไปเดินเจอในซูเปอร์มาร์เก็ตครับ
อืม
ครับแล้วก็เข้าไปทักใช่ครับก็ไปทักแล้วก็คุยกันก็เลยกลับมาคุยกันต่อครับ
ความบังเอิญในซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ
อ
อืมืค่ะ
ม
ในความสัมพันธ์ใดๆก็ตามที่ผ่านมาพอเจอใครปั๊บเราก็จะอินมากๆตอนนี้จากขั้นของการเป็นเพื่อนมันเลื่อนมาเป็นแฟนได้ยังไงอะคะ
ครับ มันเหมือนพอ เรื่องทัศนคติมันตรงกันนะครับเรื่อง พูดเรื่องความเชื่อเรื่อง การพัฒนาตัวเองทางปัญญาอะไรเงี้ยเหมือนคล้ายๆเรื่องศาสนาอะไรเงี้ยครับ คุยกันรู้เรื่องสนใจเรื่องเดียวกันกิจกรรมที่อยากไปทำเรื่องเดียวกันหนังสือที่อ่านเป็นเรื่องเดียวกันอะไรเงี้ยก็ ผมก็ถามเขาว่าตกลงเราเป็นเพื่อนหรือเราจะเป็นกันมากกว่าเพื่อนอะไรเงี้ยเขาบอกมันเป็นไปได้ยากนะด้วยบริบทหลายๆอย่างคนรอบตัวอะไรเงี้ยมันก็น่าจะคบกันยากอะไรเงี้ยเขาบอกแต่ว่า ผมก็บอกว่ายังไงสุดท้ายเขาบอกคบไปเดี๋ยวมันเลิกกันแล้วเดี๋ยวมันจะเสียความเป็นเพื่อนหรือเปล่า
เพราะมันเป็นเพื่อนของเพื่อนของ
ใช่ครับผมบอกแต่ว่า ถ้าคบกันเราเลิก เราว่ากลัวมันจะเป็นจุดนั้นเนี่ย สุดท้ายอะ ยังไงเราก็ต้องแยกจากกันอยู่ดีป่ะ
อืม
ด้วยความตาย
ค่ะ
ปลายทางไงมันก็ต้องแยกจากกันอยู่ดีเพราะสุดท้ายถ้าไงต้องแยกจากกันจะกลัวอะไรถ้าต้องเลิกกันเพราะผมไม่ได้กลัวการเลิกกันผมไม่กลัวเสียความสัมพันธ์เพราะตั้งแต่ที่ชีวิตผมที่ผ่านมาผมเป็นเพื่อนกับแฟนเก่าได้ทุกคนยกหูโทรหาโทรขอความช่วยเหลือได้ทุกคนยกเว้นถ้าแฟนปัจจุบันผม
อืม
ไม่สบายใจอันนั้นนะผมก็จะ
ไม่โอเค
อืม
บอกแฟนเก่าเลยว่าขอโทษนะเราติดต่อด้วยไม่ได้แล้วเพราะแฟนเราไม่โอเค
ค่ะ
ถึงคนอื่นจะมองไม่ make sense แฟนงี่เง่ายังไงก็แล้วแต่ผมก็จะบอกว่าก็ในเมื่อวันนี้ผมคบเขาอะผมก็ต้องให้เกียรติเขาที่สุดถ้าเขารู้สึกว่าเขาไม่สบายใจเขาเลือกแบบนี้ผมก็จะทำตามเขา
อืม
อืมค่ะอุ๊ยเจ๋งอะเพราะบางทีมีคนเยอะมากที่รู้สึกว่าเฮ้ยก็เลิกกันไปเป็นเพื่อนกันได้ทำไมจะต้องมานั่งระแวงกับเพื่อน
ครับ ใช่ครับก็ผมครับ
อืม เอาจริงๆการที่เราและไอการที่เราบอกว่าเราเป็นเพื่อนกับแฟนเก่าได้ทุกคนนะ
ครับ
มันมี part ของการฝืนใจบ้างไหม
ไม่มีเลยครับแต่ข้อแม้ของผมคือช่วงเลิกกันใหม่ๆผมเป็นไม่ได้ครับ
อ๋อ
ถ้าเลิกทันทีแล้วเป็นเพื่อนทันทีผมทำไม่ได้
อืมอืม
คือมันมีความรู้สึกค่ะใช่ครับพอ
ต้องใช้เวลา
ค่ะ
เวลาผ่านไปประมาณปีกว่าอะไรเงี้ย ห่างจากกันไปละ มันเหมือนกับ reset ระบบแล้วไม่ได้มองเขามุมเดิมแล้ว
อืม
อันเนี้ยกลับมาเป็นเพื่อนได้เลยเพราะแม้กระทั่งแหวนแต่งงานผมก็ยังเป็นแฟนเก่าผมออกแบบให้เลยครับเพราะเขาเป็นแบบ
อืม
jewelry designer
ค่ะ
ก็คือผมมองเป็นเพื่อนคือเป็นเพื่อนจริงๆ
อืม อืม
อืม
ครับ
ที่เขาบอกว่าคนไทยติดอันดับโลกนะในเรื่องของการนอกใจกันก็ไม่เป็นไรฉันคบกับเธอฉันไม่ได้คบกับผัวเธอนี่
ครับ ผมเชื่อว่าถ้าเราพูดแล้วเขาเปลี่ยนใจได้คงมีคนพูดกับเขาเยอะละเขาคงเปลี่ยนไปนานละถ้าสอนมันไม่ได้ให้นรกสอนมัน
Club Friday Show.